ลุงมื้อนี้เซฟเนี่ยเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
สิผัดไข่ใส่ผักบุ้งป้า
นี่โอ้แซ่บบ่เนาะ
วิวบรรยากาศดีครับพี่น้อง ทางหลังเป็นแม่น้ำ ลมพัดเย็นเย็นสบายเลยพี่น้อง
ในบรรยากาศ
ในบรรยากาศดีครับเอากระเทียมมาป้า
กระเทียมเดียว
ก่อนอื่นใส่กระเทียมก่อน
อ่ะกระเทียม
เอามาอีกสักหัวหนึ่ง
อ้าวกระเทียม มาเห็ดกิ๊ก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 ที่นะ
เอาซะเลย
เดี๋ยวเอายังอีก
กระเทียมกระเทียม เป็นเชฟนี่ต้องเคาะไข่มือเดียวนะป้าป้าเห็ดเป็นมั้ยแต่เบิ่งนะ
เอาลุงมาเฮ็ดเบิ่ง บ้า
เอาป้าเห็ดเบิ่งป้าเห็ดเบิ่ง
เฮ็ดเป็นที่จาน
เบา
ล้างหมดเปียก เอ้ย อะไรเนี่ยเปียกไงไหม
หัวไก่อยุทธมยุทธาพี่น้อง โอ้ยหอมไม่ห่วยเลยวะ
หอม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 
ผักบุ้งไหมป้าผักบุ้งไหม
เจ๊โอ้อะ มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกแถมมาหนึ่ง
แถมพร้อม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกปึ๊บ น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล นี่ ผงนัวป่ะผงนัวมา
ใส่อะไรครับไป
โอ้หอมไม่ห่วยป่ะ โอ้ โอ้โห
โอ้ยตกใจ
โอ้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ต้องปรุงอีกปะไปตามไหมตามไหม แซ่บแซ่บพี่น้อง โอ้
เสียบใหญ่ไหมคักเจ้าอะ
แซ่บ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  ไปไปเดี๋ยวไปกิน บ่เสียบ ไอ้ปลาพันสิมั้ง ไปยัง แซ่บป่ะ
เสียบ เมนูเมนูเที่ยงเจ้า
เอ๊ะ
เมนูเที่ยง
เย้โอ้โห